อ่านได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้เราจะเข้าสู่รายการไม่ดิฉันนะครับผมก็วิทย์ไมเกม ไม่ใช่ว่าเกมวันนี้ไม่ CasterLover กันต่อนะครับ ก็ เผลอไปเปิดเฟซ <laughs> เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ โอเค พอดีครับ พอดีไปเปิดหน้าเฟซเพราะว่า มีคนทักมา ก็เลยแบบว่าต้องมาเปิดเช็คอะไรนิดนึง ไม่ใช่ว่าโชว์ออกนะ แต่ว่าพอดีมันมี ข้อแก้ไขนิดนึง ก็เลย มาแก้ในเฟซแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ทุกอย่างโอเคละ แอปไปเผลอกดอัดพอดีเป๊ะเลย นะครับ อันนี้อะไรวะ ช่างเถอะ มา เรามาเล่นกันเลยนะครับผม ก็หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ ไปอ่านของพี่ขวัญเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มา จีบพี่ กิฟกันบ้างดีกว่านะครับผม ก็เล่นกันเลยนะ คุณพูดกับตัวเองและหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปอีก ตอนนี้ผมตัดมาจนถึงฉากที่เลือกนะครับ เพราะว่า อันช่วงเริ่มเนื้อเริ่มต้นก็ อัดไปแล้วเนาะ ก็คงไม่ต้องไปพูดซ้ำ ก็เลยมาพูดตรงนี้จะดีกว่านะครับผม โอเค ฮะ อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ คุณพยายามไปเสียตัวเอง แต่ใจกลับยิ่งเต้นแรง นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนไหนสักนิด บางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าแล้ว ฮะ ชอบเธอจริงเหรอเนี่ย ฉัน คุณรักตัวเองอีกสักพักแล้วจู่ๆคุณก็เผยยิ้มออกมา สายตาของคุณหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ฮะ ฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของนินงานนิชโรนี่นา คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอสายตาก็จะดูลงตรงชื่อของกิฟ จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงและเลือดอีกรอบ อ้าวเอาไหนกีคุณติดต่อกับเธอได้ คุณจะตัดสินใจโทรศัพท์หาเธอตอนนี้ดีไหม โทรไปเลย ตุ๊ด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  คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหากิฟ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัว ระหว่างที่รอให้อีกฝ่ายกับรับคุณก็คิดตลอดเวลาว่า คุณจะวางหรือ ควรจะถือสายเอาต่อไป ผมขอเปิดด้วยดีกว่าจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะว่าปกติผมก็ ที่อ่านดีๆก็ใช้นี้อยู่แล้ว แต่ว่าเกมก็อีกโปรแกรมหนึ่ง <laughs> ทำไงดี ไม่ ตุ๊ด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  ขณะนี้ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ขึ้นมาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ ทุย ไม่ใช่คนละเรื่อง คุณไม่วางสายโทรศัพท์ขณะที่คิดอยู่นั้น อีกฝ่ายก็รับสาย อีกฝ่ายก็รับสาย อีกฝ่ายก็รับสายคืออะไรวะ <laughs> สวัสดีค่ะ กิ๊ฟครับพูดค่ะนั่นใครคะ จุดจุด คือว่าคุณใครคะ ฮัลโหล หน้าตาเองครับ อ้าวหน้าตาเองเหรอ กิฟนึกว่ามีคนโทรผิดเบอร์ <coughs> คือผม เคยเดียวคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะคุยอะไรกับเธอ แต่ที่แน่คือเสียงของเธอนั้นคุณเผยออกมาซะแล้ว คือว่า ว่าไงอ๋อใช่กิฟบอกว่าจะช่วยสอนแคสเกมใช่ไหม เอาเป็นวันไหนดีผมว่าทุกวัน คุณกล่าวด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น คิดว่าไปอาทิตย์หน้าวันจันทร์ดีไหมกิฟว่างช่วงนั้นพอดี อ๋อได้สิครับ กิฟว่างเมื่อไหร่ผมก็ว่างเสมอเลยล่ะ คือผมคิดว่ากิฟคงไม่ว่านะที่ผมขอให้กิฟสอนให้เกมแบบตัวต่อตัว อ๋อไม่หรอกยินดีซะอีก ว่าแต่อาราตะเป็นหรือเปล่า น้ำเสียงฟังดูเหมือนไม่ค่อยสบายเลย ก็สบายดีนะครับ คงเก็บอาการตื่นเต้นไม่ได้อีกต่อไปยังไงก็รักษาตัวด้วยนะ เวลาพากย์เกมต้องใช้เสียง หากหน้าตาปวดล้มปล่อยก็พากย์ต่อไม่ได้ ครับผมดูแลตัวเองให้ดีเลย กิ๊บก็เหมือนกันนะครับ เวลาชมรมด้วยนะคงหนักกว่าผมอีกหลายเอาให้เท่า อย่าผมเกินไปนะครับ อ๋อจริงๆไม่ค่อยมีใครพูดกับกิฟแบบนี้สักเท่าไหร่หรอก หลายคนมักมองว่ากิฟแข็งแกร่งเสมอเลย แต่บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน คงจะเหนื่อยนะ <laughs> ผมรู้ว่ากิฟต้องเหนื่อยแค่ไหน ยังไงก็รักษาตัวด้วยเช่นกันนะครับ <laughs> เป็นของกิฟเหรอ <laughs> เป็นหัวสิครับ กิฟแบบหน้าแดงเลย <coughs> อะไรอย่างนี้ คือแบบว่ากิฟเป็นคนเก่งผมก็เลยอยากเอาใจช่วยคนเก่งเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากนะอนาตะ โอเคจะใกล้ชมนะครับ ผมว่าสายด้วยสีหน้าชื่นมื่นรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับกิฟเป็นอย่างยิ่ง คืนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งคืนเลย ปีที่ผ่านไป คุณใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้น เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันทุกตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธ แม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลร่วมกับเขา บางครั้งคุณก็ใช้เวลา ช่วงเรียนในโจนะคะทำให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาวโดยเฉพาะกิฟ คุณตื่นตั้งแต่ตอนเช้ารีบอาบน้ำแต่งตัวให้เดินทางไปโรงเรียน ทันทีที่เดินทางถึงโรงเรียน ทิวเซฟุตบอลอยู่ในสนามก็ส่งเสียงทักทายทันที เฮ้ยนาตะวิ่งในแต่เช้าแฮะมาเตะบอลให้เหนื่อยออกสักหน่อยดีไหม โอเค เยี่ยมเอาละไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นกองกลางทีมชาติหน่อยนะ คนนี้กระเป๋าไว้ข้างสนามเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลัวกระเป๋าหายหรอ ก็จะเดินไปซุกฟุตบอลกับทิว อิงกองอิงกอง ไม่นานนัดเวลาเข้าในใกล้เข้ามาคุณได้บอกกับเพื่อนๆสนุกจนลืมเวลาเรียนไปเสียแล้ว ทิวว่าต้องเข้าเรียนแล้ว ในตอนนั้นเองสายตาของคุณก็พลันไปเห็นกิฟเดินผ่านสนามฟุตบอลเธอโบกมือทักทายคุณเบาๆข้อแรกเลย ว้าวดาวส่งยิ้มให้นายนะเนี่ยน่าอิจฉาชะมัด คุณหันไปยักคิ้วหลิ่วตากับทิวก็จะเดินไปหากิฟมีเสียงร้องยุจากเพื่อนๆได้หลังมา เหนื่อยท่วมเชียวชอบกับการทำซับสินะ ก็นิดหน่อยครับดีจังเกียก็อยากออกกำลังกายเหมือนกัน ได้ผมเป็นเทรนเนอร์ให้ไหมล่ะผมช่วยได้นะ เทรนเนอร์ อันดับชอบเข้าฟิตเนสเหรอ อ้าวเป็นคนรักสุขภาพจังเลย กิฟอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังแบบนั้นหรอกนะ ก็คงจะใช่แหละ <laughs> กิฟแค่อยากวิ่งหรือเต้นแอโรบิก อ๋อก็ดีนะวันไหนออกกำลังกายก็ชวนผมได้ ผมยินดีไปเป็นเพื่อน อ้าวจริงเหรอกิฟอาจจะชวนคุณนะ จริงสิครับอย่าลืมเรียกผมแล้วกันนะ ขอบคุณมากนะตาเอาไว้กิฟจะโทรศัพท์ไปบอกนะ ครับผม คุณกับกิฟเดินเข้าไปในอาคารด้วยกันสองคน ใครแจ้งเจอเฟซวะ เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูกัน <laughs> ครูสอนเธอที่ห้องเรียนทำเอาบรรดานักเรียนทั้งหลายชั้นปี3จุดจ้องมองคุณราวกับดาราดัง แง่หลักก็กิฟเป็นหนึ่งในไอดอลโรงเรียนแถมยังมีดีกรีเป็นดาวโรงเรียนด้วย ทุกคนต่างอิจฉาคุณจริงๆที่ได้มีโอกาสได้สนิทกับคนสวยระดับนี้ คุณกลับเข้ามาห้องเรียนตัวเองแค่วิชาวิทยาศาสตร์เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้า วิทยาศาสตร์ เอาละวันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์เรื่องเซลล์กันหน่อยนะ เซลล์เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีองค์ประกอบบางอย่างไม่เหมือนกัน โอ้โหนิวเคลียสไซโทเยื่อหุ้มเซลล์ผนังเซลล์คลอโรพลาสต์ กูระปวดหัวเลย เอาละช่วยถามหน่อยกันว่าองค์ประกอบใดบ้างที่มีเซลล์พืชและแต่ไม่มีในเซลล์สัตว์ ใครตอบได้บ้างขอเลยดีเธอตอบได้หรือเปล่า ขอดีขึ้นตอบ ดีขึ้นขณะคิดหาคำตอบ มีสาวใช้เวลาคิดนานกว่าปกติบางทีอาจจะลืมไปผมช่วยเธอนะ เอาแน่นะตาเธอคำตอบไหม เอาตัวนะ ไม่รู้เลย <laughs> ถ้าจากที่ดูโจทย์ถ้าตอบไม่ถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะ จริงแล้วสิ่งที่แตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับสัตว์คือผนังเซลล์คลอโรพลาสต์ โอ้ย คุณตอบคำถามผิดแต่ก็ไม่เป็นไร คุณรีบก้มหน้าก้มตาจดเลคเชอร์ กิ้งกองกิ้งกอง ในเวลาที่ตรงพวกคนก็พากันเดินไปที่โรงอาหาร เฮ้ยนาตะไม่ใช่ไปกินข้าวนานไม่ได้ พอดีหัวหน้าทีมได้ไปประชุมที่ห้องโชว์ฟุตบอลน่ะ อ๋อไม่เป็นไรไว้เจอกันนะ โอเคฉันไปละ คุณมองเพื่อนเดินจากไปแล้ว จากนั้นก็รีบลงไปรับประทานอาหาร คุณใช้เวลาในอาหารเพียงครู่เดียวเท่านั้น คุณยังเหลือเวลาอีกก่อนมากก่อนจะเข้าเรียนข้าปากคุณจึงเดินไปที่ลานกว้างใต้ต้นไม้ ในตอนนั้นเองคุณก็เห็นขวัญนั่งเพียงอยู่เพียงลำพังบนม้านั่งฝั่งริมขวามือติดอาคาร เอ๊ะ กิ๊บก็นั่งอยู่ด้วย คุณหันไปมองทางฝั่งซ้ายมือก็ว่ากิ๊บอยู่ตรงนั้น อุ้ย แจมจี้มะเขือเปาะแปะทุยไม่ใช่จะไปหากิ๊บ สวัสดีครับกิ๊บผมรบกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่หรอกกิ๊บก็เพิ่งมานั่งตรงนี้ไม่กี่นาทีนี้เอง ทานข้าวเที่ยงแล้วสินะครับ ยังรอเพิ่งเรียนเสร็จ และตอนนี้กำลังอ่านอะไรอยู่ครับ นี่เรียนสารเกมกันดูเกมที่กำลังดูเกมที่กำลังมาใหม่ ทุกๆเดือนกิ๊บก็ต้องส่งมาแชร์เกมใหม่ๆที่จะมาเก็บไว้ในชมรมและไปกิ๊บเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ไปเดือนแล้วแต่กิ๊บยังหาเกมสนุกๆไม่ได้เลย สนุกใช่ไหม ก็ดีนะแต่คิดว่าเกมแนวไหนสนุกบ้างล่ะ เป็นเกมจีบสาวได้ แคชชวลแล้วกัน นั่นสิน่าเป็นเกมที่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นกัน มีสาวกับสายตาอ่านรายชื่อเกมในนิตยสาร ใครมาติดไอเฟซดีวะ เกมแนวจีบผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กิ๊ฟเคยเล่นเกมจีบหญิงเปล่าครับ เคยแต่ไม่ใช่แนวสักเท่าไหร่คงต้องให้นาตาเล่นอาจจะรู้สึกสนุกกว่าก็ได้ ฮะ <laughs> น่าสินะครับ ว่าแต่นาตาเคยจีบใครบ้างหรือเปล่าของจริงกับในเกมใช้เทคนิคกันหรือเปล่า ไม่เคย เดี๋ยวจะว่านาตาจีบผู้หญิงไง อยากรู้จริงเหรอ <laughs> พูดเล่น คุณช่วยกิฟเลือกเกมจนกระทั่งเสียงออดเตือนใกล้ กับเข้าค่ำในช่วงบ่าย กิ้งงองงองงอง เมื่อถึงเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็รีบกลับบ้านทันที แต่คุณมีนัดกับกิฟเพื่อให้เธอช่วยสอนแคสเกมแบบตัวต่อตัวในวันนี้ คุณจึงเดินไปรอกิฟที่ชมรม อ้าวนาตะวันนี้มาเร็วจังเลย รอกิฟเนี่ยนะครับ โอเคนะมาเรียนเทคนิคการแคสเกมสไตล์กิฟวันนี้กันหน่อย หญิงสาวได้บายวิธีการพากย์ของเกมของเธอให้กับนาตาฟัง ทุกครั้งที่เราแสดงตัวอย่าง และกรอกเสียงหวานๆใส่ไมค์คุณก็มองเธอแทบใจละลาย เธอเป็นคนมีเสน่ห์มากทีเดียว กิฟที่ส่งบอกมันเป็น สไตล์ของกิฟเพราะฉะนั้นอานาตาต้องหาแนวทางของอานาตาให้เจอ และก็มุ่งเทคนิคการพากย์ไปในแนวนั้น ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะ เรื่องนี้ต้องใช้เวลา แต่ไม่นานนาตาก็คงเก่งกว่ากิฟแน่ๆ คงไม่ขนาดนั้นมากครับ จะว่าไปนาตาอยากลองพากย์เกมกับกิฟไหม วันนี้กิฟจะจัดรายการใน Talk Talk เอาสองคนมาเป็นดีเจเพื่อนๆในโลกโซเชียลมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันดีกว่าว่าสนใจไหม ดีจังถ้าอย่างนั้นนาตาก็มาเริ่มกันเลยเนอะ คุณกับกิฟเปิดเว็บแคมและจัดรายการผ่านการีน่า การพากย์สดร่วมกันระหว่างคุณกับกิฟเป็นไปด้วยดี หลายคนชอบคุณมาก หลายคนคิดว่าคุณกับกิฟเป็นคู่รักกันจริงๆฮะ มีคอมเมนต์เชียร์ให้คุณบอกรักกิฟตอนที่กำลังจัดรายการ ทำอย่างนี้จะให้ก่อนอวยดีกว่าไหมฮัลโหล มีสาระในการให้กับสารภาพของคุณไม่ว่ามันคือการแสดงแต่คุณรู้สึกได้ว่าคุณกับกิฟมีใจตรงกัน ยังไงก็ตามการจัดรายการครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นการที่อย่างดีเนาะทุย เมื่อโรงเรียนปิดคุณกับกิฟเดินกลับมาทานอาหารเย็นด้วยกัน อาแต่พ่ออยู่ทางนี้สินะอยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยเนาะ ครับผมกับขวัญและเป็กกี้อยู่ด้วยกันบางครั้งก็เลยไปด้วยกัน ไปโรงเรียนได้เหรอ ไม่ได้ยินแบบนั้นสีหน้าของหญิงสาวก็เลยดูเศร้า ลงอย่างน่าแปลกใจเป็นไรไปหรอกิฟ อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกอาตากับขวัญและเป็กกี้คงสนิทกันมากสินะ ผมสนิทกับกิฟมากกว่า ถึงว่าผมจะอยู่ใกล้แป๊กกี้กับขวัญแล้วพวกเราก็ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้นะครับ เข้าใจละ แน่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 ทุย บ้าเหรอหญิงสาวเผยยิ้มบางๆอย่างผ่อนคลายคุณและกินรับประทานอาหารจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินออกจากร้าน ทั้งสองยืนรอให้คุณแม่ของกิมมารับจากนั้นแล้วคุณก็เดินไปที่ห้องหอของตัวเอง ได้คำว่าหอไม่ใช่ห้องหอทุย ไม่นานหน้าวันวาเลนไทน์ก็มาถึงทุกๆปีคุณก็ไม่เคยให้ดอกไม้กับใครและไม่เคยมีใครดอกไม้ให้กับคุณ แต่คุณตัดสินใจที่ทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ดอกกุหลาบสิครับรออะไร ในช่วงเช้าคุณเรียนตามปกติฮัลโหล เฮ้ยวันนี้เป็นวาเลนไทน์นะในเตรียมของให้ใครหรือเปล่าแน่แน่แน่ฉันรู้นะ <laughs> ก็แค่คนเดียวนั่นแหละ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ขอบคุณนะ คุณทั้งสองคนรีบเข้าใช้ในทันทีในวันนี้คุณไม่มีสมาธิสักเท่าไหร่เพราะจิตใจของคุณจดจ่อไปที่เรื่องของขวัญวันวาเลนไทน์ ตกเย็นคุณก็เดินมาที่โซมนะแคทสายตาก็สวัสดมองรอบห้องหากิ๊บแต่ก็ไม่พบ ทว่าในตอนเองคุณได้ยินเสียงแก้มาจากด้านหลัง อาตาคุ้งนั้นมายืนหน้าอยู่ห้องชมรามไม่อยากเข้าไปข้างในหรออ่ะเธอผมนึกว่ากิ๊บในห้อง อาตาเรากิ๊บเหรอ คุณอยากกังวลใจอยู่คู่นึงใช่ผมมากิ๊บเองแหละ คุณสูดหายใจลึกสุดท้ายก็จึงตัดสินใจบอกว่า ผมอยากมอบของขวัญวันวาเลนไทน์กับกิฟอ้าวส่งไป จุดจุดจุด <laughs> รับไปเลยครับ คุณยื่นของขวัญให้กับ กิฟเธอจึงรับไว้ขอบคุณมากนะ คุณยืนเงียบไปคุยอีกคู่ใหญ่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อจากนี้ทั้งสองยืน ทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าห้องชมรมจนบรรดาเด็กที่เดินผ่านไปมาอดแซวไม่ได้ ของชิ้นนี้มีความหมายพิเศษหรือเปล่า ก็กิฟก็น่าจะรู้แต่ต้องบอกกิฟสิกิฟไม่รู้ <laughs> สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณ คุณจึงตัดสินใจตอบเธอตามตรงว่า ผมชอบกิฟมากผมชอบมานานด้วยเป็นใครมาทักเฟซวะเดี๋ยวค่อยเถียง ผมอาจไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมาแต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมคิดยังไงกับกิฟ กิฟครับ หากไม่รังเกียจเรามาคบดูไหมอ่ะเฮ้อ ทำได้สิเกียจอะไรวะ อีสาวนี่ไปคนนึงสักพักก็เผยออกมาอย่างดี ลองดูสิ อีฝ่ายพยักหน้ารับทำให้คุณเผยยิ้มใจดีใจสุดๆคุณค่อยๆอบอีกฝ่ายแล้วโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบา อ่ะจากนี้ไปเราจะเป็นแฟนกันนะกิฟ กิฟชอบมันแต่มากนะรักเลยล่ะ อ้าวจุดพลุปุ้งปุ้ง ถุย นี้สุดคุณก็ได้เริ่มต้นคบกับกิฟ ยืนในหน้าตาคุงคุณจะได้รับไฟล์ภาพ CG ในเกมและ character design ในเกมนี้แต่ก่อนจะจบเกมขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ speed paint นาตา2 นาที และรับเป็นของขวัญสำหรับเกมนี้ไปเลยนะ เอาเรามาดูกันเลย มันก็เหมือนอันของอันแรกที่เราปะวะ ใช่ speed paint นาตาของคลิปที่แล้ว งั้นก็ข้ามเนาะ Happy Ending กิบปุริ นี้ด้วยคุณที่ใจสาวได้สำเร็จขอให้มีความสุขมากๆในคู่ของคุณสำหรับไฟล์ภาพ CG กิบปุริสามารถรับได้ในการพิมพ์ลิงก์ข้างล่าง กูจะเข้าไปก็ไม่ได้เนาะ หากสนใจจีบสาวๆคนในเกมก็พยายามดูได้คุณสามารถติดตามเกมอื่นได้ทาง FANPAGE แบ็กกี้ Facebook หรือแบ็กกี้ใน channel YouTube นะครับก็ ติดตามพี่แบ็กกี้กันได้นะครับเพราะว่าพี่แบ็กกี้เขาก็เปิดนานแล้วแหละแต่ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักผมก็ขอโปรโมทในที่นี้ก็แล้วว่าไปฝากกด Subscribe Channel ของพี่แบ็กกี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ FANPAGE ของพี่แบ็กกี้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้นะครับผมโอเคขอบคุณครับ ใช้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมก็ขอ ก่อนจะจบคลิป <laughs> ฮะอะไรเนี่ย อ๋อโอเค ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ ผมมีเรื่องอยากจะพูดหน่อย นะ เกี่ยวกับเรื่องของ ที่ของพี่กิฟ ที่อะไรอะ เล่นไพ่ตอนตี 3เมื่อคืนอะ ตอนตี 3เมื่อคืนตอนนั้นผมบ้านพอดีแล้วก็จากนั้นเห็นพี่กิฟมาโพสต์บอกว่า อะไรอะ ไม่เห็นบอกว่าว่างหรือว่าอะไรหรือว่าทุยหรือว่าอะไรนี่แหละ ก็มาโพสต์ตอนตี 3ก็มาขึ้นแจ้งเตือนผมพอดีผมก็เลยแบบว่า ลองเข้าไปเล่นสักหน่อย แล้วก็รหัสก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นแหละ ตอนนั้นผมก็เข้าไปแล้วแล้วก็แบบว่า คือไงอะ <laughs> เล่นตามน้ำอะ ถ้าคลิปนี้ออกไปนะคงมีคง keyword มาชื่อผมแน่นอนเลยก็ชื่อผมเฟซผมก็ตามนี้นะครับเฟซของตัวจริงก็อยู่นี่นะครับผม ชื่อของไอ้พาเทลซิเจเนี่ยก็ เฟซผมอาจจะมีหลายเฟซนะครับแต่ว่าเฟซอีกสองเฟซที่เหลือเดี๋ยวพี่ไปดู อันนี้ครับสองเฟซนี้นะครับก็เฟซนี้ก็นานแล้วก็อีกเฟซนี้ก็สร้างเหมือนกันแต่สร้างสำรองไว้นะครับสร้างกันไว้เผื่อเฟซ หลักของผมนี่จะบินนะครับก็สองเฟซนี้ยังไม่ต้อง add มาก็ได้นะครับเพราะว่า ผม ตั้งไป secret ไว้นะครับผม ก็อีกสองอันนี้ผมยังไม่ได้ add เลยแล้วก็ไม่ได้นานละของอันนี้นะ อันนี้ของ ชายนี่นะครับแล้วก็นี่ของวิกตอเรียนะ ก็ไม่ได้ อะไรมากกับของสองเฟซนี้แต่กันไว้ก่อนนะครับผม โอเคก็ เรื่องแรกก็ผ่านไปละต่อไปก็เรื่องที่สองนะครับก็ FANPAGE เนาะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์ FANPAGE กันด้วยนะครับผม เพื่อ จะได้ติดตามข่าวสารอะไรก็ฝากผลงานนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะพูดคุยทางเพจกันได้นะครับผมซึ่งเพจผมก็มีเพจเดียวนะคือเพจนี้ นะ ก็ถ้ามีตัวปลอมมาก็ ถ้ามีเพจปลอมหรือว่าอะไรก็แจ้งเพจผมได้นะครับ ผมจะได้ไป ดูก็ไป visitor ไปดูได้นะครับผม โอเค ก็ ผมมีเลขหลักๆอยู่ 2 อันก็คือ Facebook ตัวนี้นะครับ แล้วก็ FANPAGE ที่ผมโพสต์ไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือผมชอบเล่น LOL นะ คงไม่ต้องแปลกใจกันนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ คลิปหน้าจะเกมอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม รอบหน้าก็จะเป็นจีบสาวคนสุดท้ายก็คือพี่แบ็คกี้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คลิปหน้า ก็จบคลิปผมมีอะไรให้ดูเป็นการปิดท้ายคืออันนี้คือของ Star Wars ครับที่แบบว่า มันหมุน360องศาได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ มันลากดูได้นะครับ คือมันแบบว่ามันใช้ของ CG ในการทำหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นของ ค่ายของต่างประเทศเขาทำอ่ะ แบบหมุน360องศาอย่างเงี้ย คือเขาทำได้แบบดีมากเลยอ่ะ อ้าว นี่มาอะไรเนี่ย คือเขาทำได้แบบสมจริงมากอ่ะ คือสามารถลากดูได้เลย อันนี้คือยานที่เรานั่งอยู่ แต่ว่าตัดต่อได้เนียนเนาะ ทำมาซะสวยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ CG นะครับ เดี๋ยวผมก็แปะไว้ที่เพจเหมือนกันนะครับผม ทำมาสวยมากเลย อันนี้เป็นของ Star Wars นะครับ ILM Lab นะครับผม นี่คือของ Star Wars The Force Awakens นะครับผม 18 ธันวาคมนะครับ เข้าโรง เข้า theater นะครับผม โอเค ก็ไปละ ไปจริงๆละ บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปหน้าครับผม